ไม่ได้ไปฉีดยาคุมตามนัดอันตรายหรือจะท้องไหมก็อยากจะบอกแบบนี้ ถ้าคุณฉีดแบบนี้ก็อยากจะบอกแบบนี้ว่า คุณฉีดแบบไหนอ่าถามตัวเองก่อนฉีดแบบไหน และจำวันสุดท้ายที่เราไปฉีดครั้งล่าสุดวันที่เท่าไหร่ หรือวันที่หมอนัดครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่ และเราไม่ได้ไปฉีดเป็นต้นอย่างเงี้ยแล้วเรานับต่อจากวันที่หมอนัดเลยโอเคไหมเช่น คุณฉีดหนึ่งเดือนอ่าคุณฉีดยาคุมแบบหนึ่งเดือน แล้วหมอนัดตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาโอเคไหมหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาฉันไม่ได้ไปตามนัดเอาแบบนี้ ให้นับต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ระยะนี้เป็นระยะที่ยังมียาคุมหลงเหลืออยู่ ยังมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดอยู่ได้บ้าง เผื่อการล่าช้าของตัวเราเองที่ไม่ได้ไปฉีดยาคุม โอเคไหมแต่ถ้าคุณจะหยุดจะเลิกและตรงนี้และช่วงระยะตรงนี้ยังมียาคุมบางๆที่คอยช่วยมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดโอเคไหมแต่มันก็เสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันถ้าเลยผ่านเจ็ดวันนี้ไปแล้วกรณีแบบหนึ่งเดือนมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้แล้วค่ะเพราะมันไม่มีตัวอย่างหลงเหลือในร่างกายของเราแล้วถามว่าอันตรายไหมไม่ได้อันตรายกับการหยุดฉีดยาคุมแต่เพียงแค่ถ้าเรามีเลือดออกกระปิดกระปรอยให้รู้ว่ามันคือผลข้างเคียงจากการฉีดยาคุมโอเคไหมคะแต่ถามว่าจะท้องไหมอันเนี้ยเราต้องมาเช็คว่าเรามีกิจกรรมช่วงเจ็ดวันอันตรายนั้นหรือเปล่าช่วงที่ยาคุมมันลดประสิทธิภาพลงหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้ไปฉีดต่อหรืออาจจะไม่ใช่ช่วงเจ็ดวันนั้นแต่หลังจากนั้นเราไม่ได้ฉีดยาคุมแล้วเรามีกิจกรรมกับแฟนแล้วอ่ะหลังจากเจ็ดวันนั้นไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงที่จะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นโอเคไหมนั่นคืออีกกรณีหนึ่งแบบหนึ่งเดือนกรณีแบบสามเดือนไม่ต่างกันเลยค่ะเช่นเดียวกันถ้าแบบสามเดือนมันจะมีช่วงระยะของมันคือสองสัปดาห์จำไว้นะแบบหนึ่งเดือนมีเพียงหนึ่งสัปดาห์ช่วงระยะเวลาที่ร่างกายเรายังมียาคุมที่เราฉีดไว้เดือนก่อนหน้าแต่มันเพียงแค่ลดประสิทธิภาพลดลงเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่มีกิจกรรมช่วงนั้นมันก็ดีไปแต่ถ้าเราไปมีช่วงนั้นหรือเราไปมีหลังจากนั้นไปแล้วมันก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ตามธรรมชาติของคนเราโอเคไหมคะเพราะยามันจะมีฤทธิ์อยู่ไม่มากไม่มาอยู่ประมาณนั้นโอเคไหมถ้ากรณีหนึ่งเดือนมันจะหลังจากตามที่หมอนัดอ่ะอีกเจ็ดวันโอเคไหมแต่ถ้ากรณีสามเดือนยังหลังจากวันนั้นอ่ะอีกสองสัปดาห์เพื่อเราทราบว่าช่วงนี้ยายังมีอยู่ในร่างกายของเราโอเคไหมถ้าเรายังไม่อยากมีน้องมีกิจกรรมช่วงนั้นก็จะดีทางที่ดีทานยาคุมฉุกเฉินด้วยแต่ถ้าเราตั้งใจจะหยุดแล้วอะเนาะสมมุติแต่แล้วเราก็ ยังไม่อยากมีน้องอันนั้นทานยาคุมแต่ถ้าคุณอยากจะปล่อยกิฟก็อยากจะแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะหยุดยาคุมแล้วอยากจะปล่อยก็ไปปล่อยช่วงหลังจากเจ็ดวันหรือหลังจากสิบสี่วันของแต่ละชนิดการฉีดยาคุมของคุณนั่นเองโอเคไหมจำแบบนี้เลยว่าถ้าฉีดแบบหนึ่งเดือนอีกเจ็ดวันยังมียาคุมอยู่โอเคไหมถ้าแบบสามเดือนอีกสองอาทิตย์ก็ยังมียาคุมอยู่โอเคไหมคะฉะนั้นแล้วคุณลองเช็คดูว่าเรามีกิจกรรมกับแฟนช่วงไหนนะและที่ถามมาว่าเลือดออกกระปิดกระปอยอันตรายไหมไม่ได้อันตรายมันเป็นเพียงแค่ผลข้างเคียงจากการฉีดยาคุมเดือนก่อนๆของคุณนั่นเองซึ่งไม่ได้มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ